ออกหมายจับ สิบเจ็ด คนนะคะ ในกรณีตึกสตงถล่มนะคะ แบ่งเป็น สาม กลุ่มนะ กลุ่มที่ หนึ่ง ผู้ออกแบบ หก ราย กลุ่มที่ สอง ผู้รับจ้างควบคุมการก่อสร้าง ห้า ราย กลุ่มที่ สาม บริษัทรับจ้างก่อสร้างอีก หก ราย และหนึ่งในนั้นมีคุณเปรมชัยในฐานะผู้มีอำนาจด้วย
ครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าคุณเปรมชัย พาดหัวก็คือคุณเปรมชัยก็ถูกออกหมายจับแล้วนะครับ
อืม นะคะ
ก็
ก็ขอให้มีคนที่ต้องรับอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่รับแพะด้วยนะ
อ่า แล้วก็เมื่อวานนี้
ผิดจริงก็คือผิดจริงอ่ะ
เมื่อวานนี้ผู้ว่าสตงไปแล้วนะมาแล้วนะ เห็นยังเห็นข่าวยัง
มา มาออกมาพูดอะไรนิดนึงไม่ด้วยไม่ใช่
อ่าคือคือผู้ว่าสตงเข้าสภาละแจ้งความคืบหน้าที่อาคารรัฐสภาเมื่อวานนี้สิบห้าพฤษภานะครับกับการประชุมคณะกรรมาธิการ ศึกษาการจัดทำและก็ติดตามบริหารงบประมาณ สภาผู้แทนราษฎรนะครับก็เบ็ดเสร็จ สิ่งที่ได้ข้อมูลออกมาที่มันเป็นแบบแฟกต์นิดนึงแล้วกันนะฮะบอกว่าตอนนี้รัฐจ่ายเงินไปแล้วประมาณเก้าร้อยล้านบาทบวกลบ
ค่ะ
นะครับไม่ได้จ่ายไป สองพัน กว่านะฮะจ่ายไปแล้วเก้าร้อยกว่านะครับก็เห็นว่าบริษัททั้งหมดตรงนี้นะครับ
อืมอืม
เรียกบริษัทประกันเชิญบริษัทประกันกันแล้วกัน
อืม
นะครับสี่แห่งมาหารือและเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับซึ่งผู้รับจ้างก็คือผู้รับเหมาทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะกี่ทรัพย์ก็ตามมีการทำประกันครอบคลุมไว้ทั้งหมด ก็เห็นว่าบริษัทประกันควรชดเชยค่าเสียหายดังกล่าวให้กับรัฐด้วยเช่นกันยืนยันว่าสตงณวันนี้นะครับอ่ะเราเราพูดกันที่แฟกต์กันนะ
อืม
สตงถือเป็นหนึ่งในผู้เสียหายนะฮะ
อ่ะอันนั้นถูก
อืมถูกต้องครับ
อันนี้ถูกค่ะ เขาก็คือเจ้าของตึกอ่ะ
ครับผม ใช่เพราะฉะนั้นก็คืออ่าบริษัทประกันต้องจ่ายคืนกับผู้เสียหายก็คือคืนสตงก็ก็เท่ากับคืนรัฐนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเหล่านี้แหละนะครับ
ถูก อืม คือเราไม่ติด ซึ่งมันก็ถูกตามหลักการถูกไหม
อืม แล้วแล้วณแล้วลงท้ายก็คือณตอนนี้ยังไม่มีความคิดใดๆยังไม่ไปสู่การหารือใดๆถึงเรื่องของการสร้างตึกใหม่ทั้งสิ้น
พักเถอะค่ะตึกใหม่เนี่ยแต่ประเด็นคือหาคนผิดของกรณีนี้ให้ได้ก่อน
อืมอืม Green Morning Show.